สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่ว่าในปี 2568 คนที่เกิดลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก ได้ 9 เหรียญนะคะ ในช่วงต้นปีนะคะ การเงินของคุณนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เก็บดอกผลนะคะ จากสิ่งที่คุณนั้นได้เพาะปลูกไว้นะคะ จากสิ่งที่คุณนั้นได้ลงทุนลงแรงได้พยายามเอาไว้นั่นเองนะคะ ต่อมาใบที่2นะคะ ได้ The Hangman นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในช่วงต้นปีนั้นนะคะ ก็ยังมีบททดสอบเข้ามาทดสอบคุณอยู่นะคะ ซึ่งบททดสอบนะอาจจะเป็นในเรื่องของความเพียรพยายามก็ดีนะคะ ความอดทน การรู้จักให้อภัยนะคะ การรู้จักเสียสละนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ที่จะคิดในมุมมองที่ต่างออกไปนะคะ บททดสอบนี้นะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ยมาเพื่อให้คุณเนี่ยได้พัฒนาตนเอง ได้เปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเปิดความรู้เปิดประสบการณ์ของคุณเนี่ยให้กว้างขึ้นนะคะ ต่อมาไปที่3นะคะ ได้4ไม้เท้านะคะในช่วงกลางปีเนี่ยก็เป็นเหมือนช่วงที่คุณนั้นได้ผ่านนะคะ การทดสอบมาแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะได้ผ่อนคลายได้เฉลิมฉลองนะคะเหมือนคุณเนี่ยได้จบการสอบมานะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนตัวเองแบบว่าผ่านขึ้นไปอีกระดับขั้นหนึ่งนะคะ ที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างความสำเร็จให้ตัวเองได้มากยิ่งขึ้น เรียนรู้ที่จะสร้างความสุขนะคะ รู้จักแบ่งปัน รู้จักเสียสละ รู้จักอดทนมากขึ้นนะคะ ก็ในช่วงกลางปีก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ ต่อมาใบที่ 4 นะคะ ได้ The Star นะคะ ในช่วงปลายปีนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณนั้นนะคะจะมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณนั้นจะเหมือนกับมีความโดดเด่นนะคะคนอื่นจะมองเห็นนะคะ ถึงศักยภาพของคุณ ถึงความสามารถของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณนั้นนะคะจะทำความฝันของตัวคุณนะคะ ในช่วงปลายปีเนี่ยให้เกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ต่อมาใบที่ 5 นะคะ ได้ 8 ไม้เท้านะคะ อย่างที่กล่าวไปนะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่โอกาสดีๆเข้ามานะคะถ้าคุณนั้นมีแบบความฝันอะไรนะคะ ก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณเนี่ยจะใช้ ความรู้ความสามารถนะคะใช้สัญชาตญาณของคุณนำทางคุณนะคะไปสู่เป้าหมายไปสู่ความฝันนะคะ แล้วก็สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะคะด้วยศักยภาพที่คุณมีนะคะด้วยทัศนคติ ด้วยการเรียนรู้ที่ผ่านมานะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะได้เบอร์ 15 นะคะแสงสว่าง ในช่วงต้นปีนะคะก็เป็นช่วงที่คุณกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปหาแสงสว่างนะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นยังอยู่ในการทดสอบอยู่นะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกับมืดทีเดียวคุณก็ยังเห็นแสงที่ตรงประตูอยู่เพียงแต่ว่า คุณอาจจะต้อง ค่อยๆเดินขึ้นไปนะคะอย่างระมัดระวังแล้วก็อย่าง ไม่ท้อถอยนะคะ ค่อยๆเดินขึ้นไปนะคะก็คือช่วงต้นปีเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเดินขึ้นบันไดไปหาแสงสว่างนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะใบที่2ไพ่ Oracle ได้เบอร์59บุญนะคะ ในช่วงต้นปีนะคะก็ถือว่าเป็น จังหวะที่คุณเนี่ยกำลังจะสะสมบุญของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลัง ทำความดีนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเรียนรู้ในเรื่องของ การเสียสละก็ดีเรียนรู้ในเรื่องของการรู้จักให้อภัยการมองในมุมมองของผู้อื่นก็ดีเอาใจเขามาใส่ใจเราก็ดีการเรียนรู้ในเรื่องของความอดทน ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้คุณนั้น มีความสุขกับการเรียนรู้ในช่วงต้นปีนะคะ ต่อมา ใบที่3ไพ่ Oracle ได้เบอร์62แบ่งปันนะคะ ในช่วงกลางปีนะคะก็เป็นช่วงที่ คุณนั้นจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะหลังจากที่คุณเนี่ย ได้สะสมบุญอย่างเพียงพอนะคะในช่วงต้นปีเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลนะคะจากความดีที่คุณทำคุณจะได้รับการแบ่งปันนะคะจากสิ่งที่คุณนั้นเคย ได้แบ่งปันให้กับผู้อื่นไปเหมือนกับคุณได้ ผ่านบททดสอบมาแล้วนะคะในเรื่องของการ เรียนรู้นะคะในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นก็ดีในเรื่องของการทำงานเพื่อส่วนรวมก็ดีนะคะทำประโยชน์ให้กับตนเองทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นก็ดีนะคะมันจะทำให้ช่วงกลางปีเนี่ยเหมือนคุณ ผ่อนคลายมีความสุขความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็คือดีนะคะ ต่อมานะคะ ใบที่4นะคะได้เบอร์39นะคะระวังนะคะ ในช่วงปลายปีนะคะไพ่ออกมาบอกว่า ในช่วงปลายปีเนี่ย ก็ให้คุณเนี่ยพยายามใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะ ในการนำทางคุณเนี่ยให้ไปสู่หนทางที่ถูกต้องหนทางแห่งความสำเร็จนะคะแล้วก็ใช้สัญชาตญาณของคุณเนี่ยในการระวังว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะเข้าไปไหม พื้นที่ตรงนี้เขากำลังเช็ดพื้นอยู่พื้นที่ตรงนี้เขากำลังซ่อมแซมอยู่ ก็ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ให้เชื่อมั่นในศักยภาพในความรู้ความสามารถนะคะถ้าคุณรู้สึกว่า ตรงนี้มัน ทำแบบนี้นะคะมันอาจจะไม่โอเคนะคะก็ให้เชื่อนะคะว่า คุณคิดว่าทางไหนดีนะคะก็ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะแล้ว คุณก็จะสามารถหลบเลี่ยงพื้นที่ที่มันอันตรายแล้วก็สามารถจะหาเส้นทางที่มันไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความฝันของคุณได้ในช่วงปลายปีต่อมานะคะ ใบสุดท้ายนะคะได้เบอร์87นะคะได้ชนะนะคะได้เหรียญทองได้ที่1ก็คือ ช่วงปลายปีคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็สมหวังนะคะในความฝันที่คุณตั้งใจนะคะขอเพียงคุณนะคะเชื่อมั่นในตนเองนะคะแล้วก็ ใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะในการ พิจารณานะคะหนทางที่ จะเดินหนทางที่ปลอดภัยที่จะนำพาคุณเนี่ยไปสู่ เหรียญทองไปสู่ชัยชนะที่คุณตั้งใจนั่นเองนะคะในช่วงปลายปี ก็ขอจบคำทำนายสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ